สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้าเน็กเล่านาทีรุดเยี่ยมโรเบิร์ต สายควันเบื้องหน้าคุยขำหัวร่อแต่ลับหลังยอมรับถึงกับน้ำตาซึมหลังจากที่พิธีกรร่วมรายการบริษัทฮาไม่จำกัดได้แถลงอาการป่วยของโรเบิร์ต สายควันโดยมีการแจ้งแล้วว่าทางโรเบิร์ต สายควันได้ป่วยเป็นมะเร็งซึ่งล่าสุดทางด้านน้าเน็ก เกตุเสพย์สวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาพิธีกรชื่อดังยังได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมทั้งโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจความว่าวันนี้มาเยี่ยมพี่โรเบิร์ต สายควันที่บ้านพวกเรากับแก๊งบริษัทฮาไม่จำกัดผูกพันกันเหมือนครอบครัวนี้จึงเป็นเวลาสำคัญในการส่งมอบกำลังใจยามเจ็บไข้ได้ป่วยทันทีที่ไปถึงเจอพี่บอลเชิญยิ้มเป็นคนแรกตั้งแต่รู้ข่าวผมก็อยู่ที่นี่แทบทุกวันพี่บอลเล่าให้ฟังเข้าไปในบ้านเจอผู้คนมากมายหลังจากสวัสดีทักทายเรียบร้อยเจ้าของบ้านก็เรียกให้พี่มานั่งด้วยกันที่เตียงเตียงพี่แม่งโคตรนอนสบายพี่บอกพี่เบิร์ดใครเขาให้ชมกันเดี๋ยวก็ได้มีบ้างหรอกพี่เบิร์ดสวนทันควันแบบติดตลกพี่เบิร์ดกลัวไหมขอถามแบบเพื่อนเลยไอ้กลัวน่ะไม่เท่าไหร่ห่วงคนข้างหลังมากกว่าถ้ามีอะไรอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดละนะแต่เราก็ต้องสู้เต็มที่ระหว่างที่คุยกันน้องคริสหอวังก็มาถึงพอดีเหลือไปเห็นน้าค่อมนั่งกินข้าวอยู่ในครัวพวกเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันพักใหญ่ท่ามกลางเสียงหัวเราะครื้นเครงแต่ละคนยิงมุกอย่างกับในทีวีเพราะไม่ว่าจะเป็นพี่บอลน้าค่อมรวมถึงพี่เบิร์ดซึ่งถึงแม้จะไม่สบายแต่ทุกคนนั้นเป็นตลกโดยจิตวิญญาณป่วยแล้วต้องมา entertain แขกอีกพี่หันไปพูดกับน้าค่อมน้าไม่ใช่แขกครับน้าเป็นคนกันเองพี่เบิร์ดบอกพี่ประโยคนี้พี่ถึงกับน้ำตาซึมแม้กระทั่งตอนพิมพ์ข้อความนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ